ครับก็สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็มาต้อนรับกับดอกแดงๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับนะฮะทรงเอี้ยวทรงลีลานะครับ เออนะฮะคล้ายคล้ายคล้ายโกลเด้นชิคาด้านะครับ กลีบเขาจะแดงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแฉกๆอย่างนี้นะครับ เออนะครับ นี่โขดเอี้ยวด้วยนะครับ อืมนะครับ เอานะครับ เมื่อวานก็ได้ลงคลิปนะครับ ลงคลิป รีวิวต้นไม้นี่ครับนะฮะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ต้นนะครับ ตอนเย็นๆนะครับนะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก เก้า ต้นนะครับ เก้า ต้น อ่า เก้า ต้นนี้ก็ ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ เนี่ยเก้าต้นมีดอกสวยๆเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ วันนี้ว่า วันนี้มีดอกอะไรบานสวยๆบ้างนะครับ อืม เนี่ยครับ วันนี้บานเยอะนะครับ ตอนนี้บานเยอะนะครับโอ้เสียงรถนะ อันเนี้ย อันนี้ดอกของผมนะที่ที่ผมขายไปเมื่อวานเนี่ยอีกต้นหนึ่งผมขายไปอันนี้ก็บานแล้วนะครับ อันนั้นก็บานนะครับ นี่ อันนี้ดอกเก่านะครับ เนี่ย ดอกเก่า เป็นดอกรุ่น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 เก่านะครับ นั่นก็บานนะครับ อืม มีแต่ดอกสวยๆนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นไรมันมันสงสัยมันอากาศมันร้อนนะครับ แล้วมันได้ที่มันก็บานนะครับ เนี่ยไอ้ดอกเนี้ย อือสวยมากเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ อืม นะครับ ผม บานให้ชื่นใจสักทีนะครับ หลังจากที่ดอกเหี่ยวดอกไม้มานานเหลือเกินนะครับ <laughs> นะฮะเออเนี่ยพอบานอย่างนี้ก็ได้ชื่นใจหน่อยครับ เนี่ย อืมไอ้ต้นนี้นะครับไอ้ต้นนี้ขายนะครับ เนี่ย ต้นนี้ขายนะครับ ต้นนี้ โคนใหญ่นะครับ โคนใหญ่โคนใหญ่นะครับ อืมต้นนี้ขายนะครับ ดอกนี้น่าจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ไหนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวให้มันบานสุดๆก่อนดีกว่านะครับ ให้มันบานเต็มต้นก่อนดีกว่านะครับ มันจะได้สวยๆ <laughs> นะครับ จะได้ขาย จะได้ขายง่ายนะครับ เออ จะได้ดูออกว่ามันเป็นดอกไหนนะครับ มาดูต้นที่เหลือนะครับ มาดูต้น ต้นชวนชมที่เหลือ เออ เหลืออยู่เก้าต้นนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ย เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยนะครับ เนี่ย เหลืองต้นเนี้ยนะครับ เออ เนี่ย นะ เหลืองต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นเหลืองจักรพรรดินะครับต้นนี้นะครับ นะฮะ สวยนะครับ ผมเป็นพุ่มเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็ ถ่ายให้ดูนะครับ ก็มีคนจับจ้องอยู่ หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ ยังไงไม่รู้นะฮะ เออ หรือเขาไม่ชอบกิ่งยาวๆอย่างนี้ นะครับ เอาไปก็ตัดสิครับ <laughs> นะครับ อยากได้พุ่มมาตัดเลยนะครับนะฮะ อยากได้พุ่มตัดเลยนะครับ จะได้ทรงพุ่มนะครับ เบอร์สามนะครับที่เหลือนะครับ แล้วก็เบอร์หกนะครับ เนี่ยเบอร์หกนะครับ ไอ้ที่จะดูว่าต้นใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยนะครับ บางคนเขาเอาต้นไม้ไปจ่อหน้ากล้อง มันก็ดูใหญ่นะครับบางคนนะครับที่เขาถ่ายแนวตั้งนะครับดูโอ้ยต้นเล็กๆกระถางแปดนิ้วเนี่ยเหมือนกับใหญ่จังเลยนะครับ นะอันเนี้ยถ่ายแบบเนี้ยนะครับ อืม อันนี้ดอกนี้นะครับ เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดนี่ดอกเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อืม ผมว่ามันสวยนะครับ ผมว่ามันสวยนะ รากเขาก็สวยด้วยนะครับ เนี่ย เบอร์เจ็ดนะครับ อันนี้ที่เหลือนะครับ เนี่ยที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ อ่าเบอร์สิบนี่ครับ อ่าเบอร์สิบนี่ผมลดให้เป็นราคาพิเศษนะครับ เบอร์สิบอ่าถ้าจะเอาแจ้งผมด้วยนะครับสามร้อยบาทนะครับ เบอร์สิบเนี่ยนะครับ สวยนะครับ เนี่ยเบอร์สิบเนี่ยสวยดอกบาง คอสั้นนะครับ กิ่งทรงนะครับ อนาคตสวยนะฮะ อืม เบอร์สิบเนี่ย มีสามกิ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขา อืมมีสามกิ่งนะครับ เสียบสามยอดติดสามยอด แล้วก็โขดก็เอี้ยวๆอยู่ด้วยนะครับ เนี่ย นะอย่างเงี้ยนะครับอ่าดู อันนี้เบอร์สิบนะครับ ผมลดให้สามร้อยบาทนะครับ อืม นะ เบอร์สิบสี่นะครับ เนี่ยที่เหลือนะครับ เบอร์สิบสี่ดูดูดอกเขาเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ย โอ้โหนะครับ ดูดอกเขา นะฮะดอกเต็มต้นเลย เบอร์สิบสี่เนี่ย สามร้อยเอาไปเลยนะครับสามร้อยอ่ะ นะครับ ผมให้นะครับ สามร้อยกิ่งประมาณเนี้ยสามร้อยอ่ะเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเบอร์สิบสี่เนี่ยผมให้ต้นละสามร้อยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย อันนี้โขดก็ใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะอ่ะผมกำให้ดูนะครับ ประมาณเนี้ยนะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะผมกำให้ดูเนี่ย เนี่ย ผมที่ผมลดให้เนี่ยคือมันมีสองยอดนะเอามีสองยอดเนี่ย สองยอดแต่แต่สองยอดมันก็ดีอ่ะเราตัดนี่ตัดนี่แล้วก็จะแตกพุ่มใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ อืม นะฮะ สองอ่ะต้นละสามร้อยเนี่ย เบอร์เจ็ดเบอร์สิบ เบอร์สิบสี่เนี่ยต้นละสามร้อย แล้วมาสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยนะฮะดูกิ่ง ดูกิ่งดูส่วนทรงเขานะครับเอาขาวเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย อืมเบอร์สิบห้าเนี่ยนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์สิบห้าเบอร์สิบหกนะครับ เบอร์สิบหกเนี่ยดูโขดเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าโขดไม่ใหญ่นะดูโขดนะครับ อืม สามร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์สิบหกเนี่ย ดอกสวยนะ นี่ นะครับ ดูครับ นี่ดอกใหม่นะครับ อืม ท่านเอาไปท่านไปตัดเป็นพุ่มเนี่ย ได้อีกเยอะนะครับ เบอร์สิบหกนะครับ มาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ที่เหลือ นี่เบอร์สิบเจ็ดนี่จะเป็นอ่าดอกตัวนี้ ดอกตัวนี้ก็เคยมีแล้วนะครับ เคยมีแล้ว อืม เบอร์สิบเจ็ดกิ่งสองกิ่ง อ่าผมให้สอง สามร้อยอีกนะครับเนี่ยตัวนั้นเบอร์สิบเจ็ดนะ จำไว้นะครับเบอร์สิบเจ็ดผมให้สามร้อยนะครับเนี่ยพอมีสองกิ่งยาวๆเนี่ย เขาไม่ได้ตัดครับ ถ้าตัดนี่ตัดนี่แตก ได้เป็นสิบกิ่งเลยนะครับ นะต้องตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดมันก็จะยาวอย่างเงี้ยครับเบอร์สิบแปดครับ เบอร์สิบแปดเนี่ยสามร้อยห้าสิบนะครับ ดูหลายกิ่งไหมครับ นะฮะเนี่ย เนี่ยเบอร์สิบแปดเนี่ยนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผม อืม โอเคก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเบอร์สิบแปดนะครับ เอาดูความสวยความงามของมัน ผ้าเลย เนี่ยแดดออกพอแดดออกเงี้ยนะครับ โทรศัพท์ปรับไม่ค่อย work เลยนะครับ เอา สวยๆนะครับดูพุ่มมันดินะครับ อืม สามร้อยห้าสิบนะครับ เอาสองต้นเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เว้นแต่นะครับ ไอ้พวกนี้สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบเบอร์สามเนี่ยสีเหลือง เหลืองจักรพรรดิเหมือนกันนะครับอืม เหลืองเหมือนกันนะครับ ต้นละสามร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าต้นละสามร้อยห้าสิบเนี่ยสองต้นเนี่ยผม ผมผมเอาผมลดให้นะครับเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าต้นละสามร้อยเนี่ยนะครับสองต้นก็ เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมนะ สองต้นก็เจ็ดร้อยรวมส่ง โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวก็เอาไว้วันอังคารนะจะรีวิวไอ้พวกที่ไอ้พวกที่เริ่มบานนะครับที่เริ่มบานนะครับแต่จะรีวิวอีกรอบนึงนะครับผม นะไอ้ต้นดูต้นใหญ่ต้นใหญ่สีชมพูผมโอ้โห ออกดอกเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับอือหือ นะฮะ ออกดอกเต็มเลยอันนี้ตัด พอตัดเนี่ยเพิ่งเริ่มเริ่มแตกยอดเนี่ยนะครับ อืม โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ขอ ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับผมที่ท่านนะให้ความอุปการะคุณด้วยดีเสมอมานะครับ นะขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับถ้ากดกระดิ่งแล้วมันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมนะ ก็ขอขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับเบอร์โทรก็ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม